สวัสดีครับ ในวันพฤหัสที่ สาม สิงหาคมนี้ การเมืองไทยก็ยังคงร้อนระอุอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ละพรรคการเมืองก็แถลงจุดยืนของตัวเองออกมาอย่างชัดเจน ก็ยังไม่สามารถที่จะตั้งครม.หรือว่าเลือกนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ ลุ้นกันต่อไปว่าใครจะได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของเมืองไทยเพื่อบริหารประเทศต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เข้าเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่ามีเงินหรือวงเงินอะไรเข้าบัตรบ้างในเดือนสิงหาคมนี้ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในแต่ละเดือนนะครับ ก็จะมีวงเงินเข้าบัตรหรือว่ารายการเข้าบัตรเหมือนกันทุกเดือนนะครับ อย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้นหลายคลิปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันที่หนึ่งก็เงินซื้อสินค้าค่าแก๊สหรือว่าค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ วันที่สิบก็จะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุ หกพัน ถึงหนึ่ง ไอ้หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ตามขั้นและตามสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับ เงินพิการแปดร้อยบาท เงินเด็กแรกเกิดอีกหกร้อยบาทนะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบก็เป็นเงินเฉพาะผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เพิ่มอีกสองร้อยบาทเข้าทางบัญชีพร้อมเพย์ที่ได้ผูกบัญชีเอาไว้แล้วนะครับ อันนี้คือเงินในเดือนสิงหาคมที่ได้เข้าทุกเดือน และยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มเติมรายการแต่อย่างใดนะครับ ส่วนวงเงินค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็สามารถยังลงทะเบียนได้นะครับ ลดหย่อนค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้ที่มีบัตรทั้งรายเก่าและก็รายใหม่ที่ลงทะเบียนผ่านการยื่นอุทธรณ์มานะครับ อันนี้ก็เป็นค่าน้ำค่าไฟก็สามารถลงทะเบียนได้ด้วยตัวเองนะครับ หรือว่าทางเว็บไซต์ก็แล้วแต่ตามช่องทางที่ขึ้นที่หน้าจอนี้นะครับ ก็ลงทะเบียนได้ต่อเนื่องยังไม่มีกำหนดหมดสิ้นโครงการนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของโครงการลดหย่อนค่าไฟของการไฟฟ้านะครับ ของกลุ่มเปราะบางที่มาเป็นรอบที่สองแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมโดยการลดค่า เอฟ ที เป็นขั้นบันไดนะครับ เฉพาะผู้ที่ใช้ไฟฟ้าเป็นไฟบ้านนะครับ ได้ไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนนะครับ โดยลดค่า เอฟ ที เป็นขั้นบันไดตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หน่วยถึง สามร้อย หน่วย ตามรายการที่ทางการไฟฟ้านครหลวงหรือว่าไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้กำหนดเงื่อนไขขึ้นมานะครับ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบดูรายละเอียดกันได้ ซึ่งก็มีข่าวดีแว่วๆออกมาว่าจะมีการต่อโครงการลดค่า เอฟ ที ของการไฟฟ้าต่อไปนะครับ ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงธันวาคมนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่แว่วขึ้นมานะครับ เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอย่างไร เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบกันต่อไปนะครับ ส่วนข่าวในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินต่างๆที่จะเข้าในบัตรหรือว่าเงินวงเงินของกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุเงินเบี้ยเด็กแรกเกิดก็แล้วแต่ อันนี้ก็ยังไม่มีการเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินส่วนต่างๆ หรือแม้แต่วงเงินที่ทางพรรคการเมืองต่างๆที่หารือกันเอาไว้ หรือว่าเป็นนโยบายในการหาเสียงก็ยังไม่มีการ ออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เพราะว่ายังไม่มีคณะรัฐมนตรีหรือว่ามีนายกรัฐมนตรีขึ้นมาบริหารประเทศ และมีการกำหนดนโยบายออกมาเป็นอย่างเป็นกฎหมายออกมาอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ต้องรอกันต่อไป อาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้านะปีใหม่อาจจะมีอะไรชัดเจนขึ้นมาให้เห็นต่อไปนะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆนะครับ หรือว่าจะมีนายกคนไหนจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็ต้องติดตามกันต่อไป อันนี้ก็เป็นข่าวที่นำมาแจ้งกันในวันนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ